สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับอันซีนค่ะ ตอนนี้นะคะซีนก็อยู่ในห้องตุ่นอีกแล้วนะคะ ห้องตุ่นที่เราจัดยังไม่เสร็จสักทีนะคะ <laughs> เป็นเวลาเนิ่นนานมากค่ะ เพราะว่า ของมันเยอะจริงๆเนาะ มันก็มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามีเวลาก็จะพยายามมาจัดนะคะ ส่วนวันนี้ ซีนนะคะจะมารีวิวตุ่นตัวใหม่ของเรา นั่นก็คือ Doctor Strange ค่ะ เพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้เองนะคะ แต่ว่าเราอะรีวิวช้าไปนิดนึงเนาะ คนอื่นเขารีวิวไปเป็นปีแล้ว แต่เราเพิ่งได้มา เราก็อยากจะมารีวิวในส่วนของ เราที่เพิ่งจะได้เห็นเขานะคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ Doctor Strange ของเรานะคะ ซีนไปได้มาจาก Mega Plaza เนาะ ตอนแรกก็เดินดูไปเดินดูเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็ไปเจอเขา ซึ่ง ตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะซื้อไม่ซื้อเพราะราคามันค่อนข้างที่ จะไปสูงขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วก็แต่ว่า เดินไปเดินมาค่ะ จนห้างจะปิดอะค่ะ ก็เลยแบบซื้อก็ซื้อวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนขายใจดีมาก แถมนู่นแถมนี่ให้ นี่แถมอันนี้มาด้วย เนนโดดอย แต่ว่ามันไม่มีเพื่อนอะแต่ก็เขาแถมมาเนาะ ก็เอา เพราะว่าเราอยากได้ของแถม <laughs> แล้วค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของ ตัวด็อกเตอร์นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มือ มีมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เนาะ เอฟเฟกต์ตอนด็อกเตอร์ร่ายมนต์ แล้วด้านในกล่องนะคะ ก็จะมี เอฟเฟกต์ นะคะ มีทั้งดาบ มีทั้ง อะไรนะฐานเนาะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้ซินไม่รู้อ่ะ แล้วก็จะมีนี่นะคะ Eye of Agamotto นะคะ มีอยู่2แบบคือมีแบบเปิดแล้วก็มีแบบปิดนะคะ ในส่วนของฝั่งนี้ จะมีผ้าคลุมนะคะ ซึ่งรอบนี้เขาออกแบบมามีลวดข้างหนึ่งเนาะเพื่อให้เอาไว้สำหรับดัด ทรง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะคะเอาไว้แบบใส่ปุ๊บมันจะล็อกเลย แล้วก็จะมี ตัวนี้ แท่นนะคะ เอาไว้ ล็อกเวลาเราจัดท่าเนาะ แล้วก็ เอฟเฟกต์เพิ่มนะคะอีกอย่างหนึ่ง ค่ะ Doctor Strange ภาคนี้นะคะ คืออุปกรณ์ค่อนข้างเยอะมาก เอฟเฟกต์เยอะมาก แล้วก็มือที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ สามารถจัดท่าได้หมดเลยเนาะ แล้วก็ในตัวของด็อกเตอร์เองนะคะ จะขยับได้ที่แบบ ค่อนข้างที่จะ move ได้หลายท่า คือสามารถจัดท่าได้เยอะมาก จะนั่งขัดสมาธิก็ได้หรือว่าเนี่ยค่ะ คือเขางอได้หมดเลย ทุกอย่าง หัวก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ นี่นะคะในกล่องนะคะเขาก็จะมีฉาก มาให้นะคะ นี่ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะสำหรับใครที่ จะจัดท่าเสร็จแล้วเนาะก็มาวางไว้อย่างนี้ นี่ด็อกเตอร์ก็จะมีแบบหลายมือมากๆเลย ดูอลังการมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ สิ่งที่ ซีนตัดสินใจซื้อด็อกเตอร์มานะคะ ก็คือนี่ค่ะ ในกล่องนี้ค่ะ จะเป็นอ c เซสซอรี่เสริมนะคะ ที่จะทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยคือแบบ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ชุย นี่ก็คืออ c เซสซอรี่เสริมนะคะ ก็เป็นมือที่จะเอามา เสริมให้กับด็อกเตอร์นะคะ จะมีอันนี้คือแบบ สีมือ แล้วมีด้านล่างอีกค่ะ ชุบ ตึ๊บ นี่ ด้านล่างอีก10มือนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เขาจะมาเสริมด้านหลังนะคะ นี่ แล้วมือที่ได้มานี่สามารถดัดท่าได้หมดเลยนะคะ เนื้อผ้าที่เขาใช้คือเหมือน แทบจะเหมือนของจริง ที่มากับตัวหุ่นเลยนะคะ เขาค่อนข้างที่ใส่ใจในรายละเอียดมากเลย นี่ แล้วก็ถ้าสมมติอันนี้ นี่ ไง โอ้โห นี่แหละค่ะ ด็อกเตอร์ของเราก็จะแบบ อลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวเหมือนเดิมนะคะ เราจะมาจัดท่า Doctor Strange กันนะคะ พร้อมกับใส่ accessory เสริมที่เราซื้อมานะคะ มาดูกันค่ะว่าด็อกเตอร์ของเราจะเท่แค่ไหนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับท่า action ของ Doctor Strange นะคะ จะบอกว่าจัดยากมาก งมอยู่นานมาก เพราะว่ามือมีหลายมือมากนะคะ แล้วก็จัดท่าคือแบบมันจัดยากอะต้องใช้2คนช่วยกันจัดอะคือแบบโอ้ยตาย แต่ก็สวยสมใจค่ะ สำหรับวันนี้นะคะซีนก็รีวิว Doctor Strange ของเราในฉบับของซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือน คนอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันมาเป็นปีแล้วเนาะซีนก็แค่เหมือนอารมณ์แบบว่าอยากจะมาอวดของใหม่นั่นเองนะคะ ที่จะเอาเข้าตู้ สำหรับว่าใครนะคะที่ชอบ หรือว่าอยากให้ซีนรีวิวตุ่นตัวไหนอีกก็สามารถบอกมาได้นะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซีนด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย